หนูถือว่าโดยรวมทีมเรา ถือว่าค่อนข้างดีนะคะ หลังจากที่แมตช์ VNL ที่เราเล่น ยังไม่ค่อยเสถียรแล้วก็ไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ในเรื่องของเกมรับแล้วก็เกมรุกอย่างเงี้ยค่ะยังมีผิดพลาดบ้างแต่ว่าในชิงแชมป์โลกพวกเราก็ เล่นได้ดีมากๆค่ะ แล้วก็ ต้องขอบคุณเพื่อนร่วมทีมด้วยค่ะที่สู้กันมาขนาดนี้คือมันไม่ได้ง่ายเลยที่จะแข่งกับทีมระดับโลก แล้วก็มีผู้เล่นที่ดีๆ ขนาดนี้ค่ะหนูก็ขอบคุณเพื่อนร่วมทีมแล้วก็สตาฟด้วยค่ะที่ช่วยกันทำงานหนัก หนูก็พอใจกับมาตรฐานperformance ของตัวเองนะคะ ถือว่าช่วยทีมค่อนข้างได้ดีมากๆค่ะ แต่ก็ยังมีบางจุดที่ยังต้องแก้ไขอยู่ค่ะ แต่ก็ ถือว่า พอใจในตัวเองค่ะ แล้วก็ ดีใจมากค่ะที่สามารถช่วยทีมได้ขนาดนี้ค่ะ
บอกแฟนๆหน่อยค่ะ
ฝากถึงแฟนๆชาวไทยทุกคนนะคะ ที่มาเชียร์เราวันนี้แล้วก็ทางหน้าจอนะคะ แล้วก็อย่าลืมเชียร์เรา ในแมตช์หน้านะคะเราก็จะมีการแข่งขันซีเกมในปลายปีนะคะ ก็อยากให้ทุกคนมาเป็นกำลังใจให้พวกเราเยอะๆค่ะ ขอบคุณค่ะ